พช.เนี่ย ทำงานเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะตั้งแต่ปี 2547 ปีแรกๆเนี่ย แนวทางการสนับสนุนของพช.ค่ะเป็นเรื่องของการที่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนหรือ ผู้ที่เดือดร้อนในที่ดินที่อยู่อาศัยอะค่ะมีข้อมูลของตัวเองแล้วเอาข้อมูลที่เกิดจากการทำเรื่องของ ขอบเขตที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินนะคะไปต่อสู้กับภาครัฐภายหลังการทำเรื่องนี้ค่ะเราพบว่ามันไม่ค่อยชนะอะค่ะก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ว่าเราจะใช้ โครงการบ้านมั่นคงชนบทนะคะเป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างรูปธรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินและที่อยู่อาศัยในที่ดินทุกประเภทนะคะนอกจากทำข้อมูลแล้วเนี่ยนำไปสู่เรื่องของการสร้างการยอมรับในการทำแผนทำผังการพัฒนาทุกมิติเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นกระบวนการแล้วก็สร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นท้องที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยผ่านโครงการบ้านมั่นคงชนบท เป็นที่มาที่ไปว่าเริ่มต้นในการทำโครงการบ้านมั่นคงชนบทในปี 60 นะคะ 2560 เนี่ยที่จะเอาโครงการบ้านมั่นคงชนบทเนี่ยเป็นเครื่องมือในการรวมกลุ่มผู้เดือดร้อนแล้วก็สร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับท้องถิ่นท้องที่แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินแล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตทุกมิตินะคะปี 60 จะมาถึง 64 เนี่ยสามารถอนุมัติครอบคลุมนะคะ 33 จังหวัด 89 ตำบล 373 ชุมชน 17,000 กว่าครัวเรือนโดยเฉพาะของพี่น้องของสลัมสี่ภาคและก็ประชาสังคมเนี่ยถึง 11 จังหวัด 21 ตำบลครอบคลุมถึง 25 ชุมชนนะคะ 2,000 กว่าครัวเรือนส่วนหนึ่งนะคะก็พบว่า ตั้งแต่ปี 60 ถึง 64 เนี่ยเราสามารถพัฒนาโครงการนะคะที่เป็นโครงการระดับพื้นที่โดยเฉพาะสลัมสี่ภาคและประชาสังคมเนี่ยที่เป็นลักษณะพื้นที่เนี่ย 75 พื้นที่ที่เป็นลักษณะตำบลที่สำนักงานภาค 5 ภาคทำอยู่เนี่ยถึง 31 พื้นที่ซึ่งโดยรูปแบบของการทำงานเนี่ยเป็นรูปแบบที่ปรับปรุงในที่ดินเดิมนะคะ 70 พื้นที่แล้วก็สร้างใหม่ ในที่ดินรองรับใหม่เนี่ย36 พื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นที่ดินสปก.และที่ดินที่บจท.นะคะที่มีการสนับสนุนอยู่ก็36 พื้นที่เป็นรูปแบบของสหกรณ์23 สหกรณ์แล้วก็เป็นของกลุ่มออมทรัพย์ส่วนใหญ่นะคะ83 องค์กรนะคะภายใต้ที่เราขับเคลื่อนเรื่องของโครงการมั่นคงชนบทนะคะเรายังมีข้อกฎหมายและสถานการณ์การขับเคลื่อนที่ไม่เอื้อนะคะก็คือว่า2 ปีที่แล้วเนี่ยที่มีการประกาศพรบอุทยานแห่งชาติพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะคะปี 62 การประกาศเนี่ยได้มีการ ประกาศใช้แล้วข้อกฎหมายเนี่ยค่ะมันไม่เอื้อกับการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของพี่น้องแล้วก็ตลอดจนปีนี้นะคะ มีการที่จะเตรียมออก อนุบัญญัติหรือกฎหมายอันดับรองนะคะของพรบ2ตัวนี้โดยปกติเนี่ย ถ้าเรามองว่าแนวทางการแก้ไขปัญหา ของพี่น้องทุกวันนี้นะคะมี3แนวทางหลักๆแนวทางที่1ก็คือ การเสนอกฎหมายใหม่ คือไม่ยอมรับกฎหมายณปัจจุบันเสนอกฎหมายใหม่อย่างที่พีมูฟเสนออยู่อันที่2เราก็ไม่ยอมรับกฎหมายเดิมเราก็ต่อสู้พิสูจน์สิทธิ์ว่าสิทธิชุมชนเนี่ยอยู่เหนือกฎหมายที่ประกาศใช้กับอันที่3เราก็ทำเรื่องของการยอมรับข้อกฎหมายณปัจจุบันแล้วก็ ผลักดันให้เกิดการสร้างรูปธรรมการแก้ไขปัญหาในที่ดินและที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเขตป่านะคะซึ่งหมายถึงว่าทุกแนวทางเนี่ยเราทำหมดแล้วก็พช.เนี่ยก็สนับสนุนทั้งหมดแล้วก็อยากให้เกิดการขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างเป็นขบวนการปี64นะคะเราก็มีการทำบันทึกความร่วมมือกับ3หน่วยงานป่าแล้วก็3หน่วยงานสนับสนุนนะคะที่คิดว่าน่าจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาพี่น้องของเราเนี่ยที่มีผลกระทบเนี่ยที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะคะ126แห่งเขตรักษาพันธุ์60แห่งแล้วก็เขตห้ามล่า40แห่งเพื่อให้เกิดการ พูดคุยแล้วก็เกิดการวางแผนวางผังการพัฒนาจากข้างล่างแล้วก็เกิดการยอมรับซึ่งกันและกันมากไปกว่านั้นเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างการทำงานของ ความร่วมไม้ร่วมมือนะคะของโซนอันดามันซึ่งอันเนี้ยที่มาที่ไปก็คือรองนายกรองจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะที่เขาสนใจที่จะทำเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยในโซนอันดามัน6จังหวัดนะคะก็เลยคิดว่า เรื่องของการเมืองก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราจะใช้อาศัยสถานการณ์การเมืองเนี่ยในการที่จะ ทำให้พี่น้องเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเข้าถึงการพัฒนาแล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องได้นะคะโดยผ่านเครื่องมือของโครงการบ้านมั่นคงชนบทแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นโครงการพิเศษที่เราจะเสนอบ้านมั่นคงชนบทมากกว่าที่รัฐบาลให้อยู่กับอีกอันนึงนะคะก็คือ พรบคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหญิงก็คิดว่าอันเนี้ยมันก็ มีทั้งเอื้อและไม่เอื้อภายใต้การอนุญาตเนี่ยก็อาจจะ มีระเบียบหรือข้อบังคับของแต่ละประเภทที่ดิน เราถือว่าอย่างน้อยก็ วันนี้ก็มีแนวทางว่าอนุญาตได้แต่ว่าอนุญาตแล้วสอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องหรือเปล่า เหมาะสมกับการที่จะ จัดการกับพื้นที่หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยเราจะใช้มันเป็นเครื่องมือในการที่จะมาทำแผนในการอนุญาตที่ดินทุกประเภทได้อย่างไรตลอดจนมีพรบของสถาบันบริหารจัดการ ที่ดินและการกระจายถือครองที่ดินอย่างยั่งยืนหรือที่เราเรียกว่าบจท.นะคะก็คือ หน่วยงานที่จะมาดูอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะเป็นการเอา งบประมาณของภาครัฐไปซื้อ ที่ดินแล้วก็มาแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ยากไร้นะคะในการที่จะเข้าถึงการถือครองที่ดินและก็การทำกินนะคะทั้งสองเรื่องนี้เราคิดว่ามันมีข้อจำกัดแต่ว่าเราจะเอาภายใต้ข้อจำกัดเนี่ยเราจะใช้เป็นโอกาสในการที่จะเข้าถึงการจัดการที่ดินได้อย่างไร ที่ว่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องของการจัดการ สิทธิในที่ดินแต่ว่าสิทธิในการวางแผนในการใช้ประโยชน์ในที่ดินเนี่ยก็จะมีว่าด้วยเรื่องของกฎหมายผังเมืองนะคะ การใช้การวางแผนวางผังการใช้ประโยชน์ในที่ดินเนี่ยถ้ากฎหมายของผังเมืองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่ประกาศใช้แล้วก็ กฎหมายที่อยู่ระหว่างการออกระเบียบนะคะการออกระเบียบเนี่ยก็คือกฎหมายผังเมืองรวมผังเมืองรวมผังเมืองเฉพาะที่จะให้ท้องถิ่นนะคะกำหนดแนวทางการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละประเภทตรงไหนจะเป็นพื้นที่ของราชการตรงไหนจะเป็นพื้นที่ของที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินตรงไหนจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ตรงไหนจะเป็นพื้นที่ของเกษตรกรรมนะคะอันนี้หมายถึงว่า ข้อกฎหมายเนี่ยก็มีการพูดคุยเพื่อให้เกิดการกำหนดนะคะการใช้ประโยชน์ที่ดินซึ่งคิดว่ามีความจำเป็นกับพี่น้องเพราะว่าถ้าเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการกำหนดว่าแนวทางที่เราจะใช้ ประกาศ ผังการใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ยควรเป็นแบบไหนตลอดจนเรื่องของนโยบายที่มีผลกระทบกับ พี่น้องนะคะในชนบทนะคะไม่ว่าเรื่องของEEC SEC หรือ AAC นะคะที่เป็นนโยบายการขยายพื้นที่ทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็จะมีผลกระทบกับพี่น้องเยอะมากนะคะถ้าเราเนี่ยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาแล้วก็กำหนดแนวทางการพัฒนานะคะภายใต้ที่รัฐเนี่ยประกาศเรื่องของนโยบายการขยายพื้นที่ทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งและคิดว่าโครงการมั่นคงชนบทนะคะก็จะเป็น เครื่องมือให้เกิดการรวมกลุ่มของพี่น้องแล้วก็คิดเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดแล้วก็เสนอแนะนะคะในพื้นที่ที่มีการขยาย ทางเศรษฐกิจนะคะเหมือนพี่น้อง ทางภาคกลางทางภาคเหนือทางภาค อีสานนะคะมีผลกระทบเรื่องภัยพิบัติน้ำท่วม ซึ่งอันเนี้ยเราจะใช้โครงการบ้านมั่นคงชนบทอะค่ะเป็นเครื่องมือเพื่อให้เกิดการวางแผนการ บริหารพื้นที่นะคะที่นำไปสู่เรื่องของการดูแลรักษาป่าดูแลเรื่องของพื้นที่ภัยพิบัติแล้วก็ทำให้เกิดการ ฟื้นฟูนะคะระบบนิเวศแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยและการทำกินนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะตลอดจนที่ เรามีสถานการณ์โควิด -19 มีการปิดของผู้ประกอบการนะคะทำให้พี่น้องเราเนี่ยต้องกลับคืนถิ่นนะคะเราจะทำให้คนที่กลับคืนถิ่นเนี่ยไปบูรณาการแล้วก็ไปต่อยอดการทำงานกับพี่น้องเกิดการสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็ฟื้นฟูชุมชนท้องถิ่น ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ก็จะมีเรื่องของทิศทางแล้วก็การพัฒนาโครงการบ้านมั่นคงชนบทปี 65 ที่คิดว่าชุมชนเนี่ยน่าจะเป็นผู้กำหนดแนวทางการพัฒนาแล้วก็วิธีการขับเคลื่อนของตัวเองแล้วก็ทำให้เกิดการเชื่อมโยง ทุกขบวนที่มีการขับเคลื่อนงานอยู่ในพื้นที่ทั้งขบวนที่ดินที่อยู่อาศัย ขบวนสภาองค์กรชุมชนสวัสดิการชุมชนและก็เครือข่ายอื่นๆนะคะในการที่จะเป็น ขบวนหรือเป็นกลไกหลักอะค่ะให้เกิดการแก้ไขปัญหา ทั้งเชิงพื้นที่และก็เชิงประเด็นงานนะคะแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการสร้างระบบฐานข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลที่จะนำไปสู่การสร้างการยอมรับของทุกภาคส่วนนะคะที่จะใช้เป็นฐานข้อมูลเดียวกันนะเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและบูรณาการการพัฒนาของทุกภาคส่วนได้อย่างไร ข้อมูลเนี่ยน่าจะนำไปสู่เรื่องของการวางแผนการแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยคุณภาพชีวิตที่มีทั้งระยะสั้นระยะยาว1ปี2ปี3ปี5ปีนะคะและเป็นแผนที่มาจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน แผนเนี่ยนะคะนำไปสู่การทำผังขอบเขตผังการพัฒนาชีวิตชุมชนผังพัฒนาตำบลผังภูมินิเวศที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและก็ชุมชนท้องถิ่นที่แตกต่างกัน แล้วก็นำไปสู่การสร้างความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนท้องถิ่นท้องที่ ตลอดจนใช้เรื่องของระบบทุนของชุมชนนะคะ การออมทรัพย์การสร้างกองทุนควบคู่กับการสร้างกระบวนการเรียนรู้การทำงานเชิงพื้นที่ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านระดับเครือข่าย จังหวัดภูมินิเวศเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งอันนี้คิดว่า โครงการบ้านมั่นคงชนบทเนี่ย ไม่ได้ทำเรื่องบ้าน เป็นหลักแต่ว่าทำเรื่องเหล่านี้เพื่อ ให้บรรลุการแก้ไขปัญหาและตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของประเทศการแก้ไขปัญหาของพี่น้องคนจนทั้งภาค พื้นที่แล้วก็ที่ภาคีประชาสังคมทำงานควบคู่กับการที่เราอยากจะปรับเปลี่ยน เชิงนโยบายนะคะอันนี้โครงการมั่นคงมีแนวคิดแบบนี้แล้วก็คิดว่า โครงการน่าจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ชุมชนนะคะแก้ไขปัญหาของตัวเองแล้วก็สร้างความเข้มแข็งของกลุ่มองค์กรของพี่น้องได้แล้วก็ตอบโจทย์ความเดือดร้อนแล้วก็ นำไปสู่การสร้างหลักประกันความมั่นคงในที่ดินตามแนวทางความต้องการของแต่ละขบวนนะคะที่มีความแตกต่างกันแล้วก็สร้างความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะ